สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 1 เด่นรอง 5 เลขชุด 3 ตัว 510 512 514 516 157 159 153 158 เลขชุด 2 ตัว 10 12 14 16 17 19 50 52 54 56 57 59 ระวังเบิ้ลหาม 155 511 5511 คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขชุด 2 ตัวบน 12 14 20 40 49 70 79 80 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 20 21 32 92 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 1 4 5 7 3 6 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 4 6 เข้า 3 ตัวบน 6 4 6 นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค จัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 15 16 17 34 35 36 37 45 46 47 56 57 67
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ